สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับ คลิปนี้จะเป็นคลิปที่ สี่สิบเก้า ครับ คลิปเดือนกันยายน ถนนหมายเลข หกสิบเอ็ด ครับ แปลว่าเดือนนี้จะเป็นเดือนของการเกษียณอายุราชการ ที่พี่น้องประชาชนก็ตามข้าราชการก็ตาม จะเดินสู่เส้นทางที่ หกสิบเอ็ด ถ้าพี่น้องประชาชนธรรมดาก็จะเรียกว่าการเป็นผู้สูงอายุ หรือผู้สูงวัย แต่ถ้าเป็นข้าราชการก็จะเรียกว่า เกษียณอายุราชการสู่ถนนหมายเลข หกสิบเอ็ด ครับ คุณงามความดีที่ท่านได้ทำมากับราชการ ก็จะหยุดลงสำหรับการทำงานราชการ ท่านก็จะก้าวไปสู่ถนนหมายเลข หกสิบเอ็ด ซึ่งอยู่ฟากฝั่งหนึ่งของถนน นะครับ ท่านทำดีมาทุกอย่าง แต่เดือนนี้ก็จะเป็นเดือนที่ ท่านต้องปรับตัว ชีวิตท่านจะเปลี่ยนไป ท่านจะ มีผู้คนอีกกลุ่มหนึ่งซึ่งอยู่คนละฟากฝั่ง ถนนถนนหมายเลข หกสิบ ก็จะอยู่ฝั่งนี้รับราชการ อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นข้าราชการบำนาญ ชีวิตก็จะเปลี่ยนไป ความเหงาก็จะเข้ามาแทนที่นะครับ เป็นเรื่องธรรมชาติที่เคยทำงานแล้ว เคยพบปะผู้ฝูงเพื่อนฝูงผู้คน ท่านก็จะได้เปลี่ยนหน้าเปลี่ยนตาไป ไปเข้ากับผู้คนอีกระบบหนึ่งก็คือ เป็นผู้ที่สูงอายุ ตั้งแต่ หกสิบ ปีขึ้นไปตามพรบสูงอายุนะครับ แล้วท่านก็จะรับบำเหน็จบำนาญถ้าเป็นราชการนะครับ ถ้าเป็นคนธรรมดาก็จะสูงอายุ นะครับ แล้วก็สิ่งที่สำคัญที่สุดคือ ท่านก็จะมีประสบการณ์จะเห็นคนที่เขาอยู่ใน อยู่ในสังคมที่เป็นอีกสังคมหนึ่งที่ เพื่อนจะต้องออกไปอยู่อีกระบบหนึ่ง และท่านก็จะไปอยู่กับเขา นะครับ ความเหงาก็จะเข้ามาแทนที่นะครับ ท่านก็จะ ดูชีวิตจะเปลี่ยนไป ถ้าท่านปรับตัวไม่ได้ ท่านก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้น ในโอกาสที่เดือนนี้จะเป็นเดือนเกษียณของผู้เกษียณอายุราชการ นะครับ ในโอกาสที่สำนักงานศึกษาธิการภาคเจ็ดไม่มีโอกาสจะมาร่วมกับท่านทุกๆรายการ หรือไปเห็นท่านทุกๆรายการนะครับ ก็ขอส่งความปรารถนาดี นะครับ ให้ท่านได้ดูแลสุขภาพ ออกกำลังกายสม่ำเสมอ และก็ทำจิตใจให้สบายให้ผ่องแผ้วนะครับ ทำกิจกรรมที่แตกต่างไปจากกิจกรรมในในปัจจุบันนะครับ ขอให้ท่านมีความสุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์ นะครับ ในเดือนกันยายนนี้ ถ้าภาคเจ็ดไม่ได้ไปร่วมก็ถือว่าขอโอกาสนี้นำเสนอแสดงความ แสดงความระลึกนึกถึงและความปรารถนาดีให้กับท่านที่เกษียณอายุราชการทุกท่านขอกราบขอบพระคุณครับสวัสดีครับ